สวัสดีจ้า กินข้าวกับหยังมื้อนี้ ป่นไก่ ป่นไก่ใส่ขิงนะคะ มาเด้อ แต่แซ่บบ่ผักกันนี่เลย ตามที่เห็นเลย วันนี้ผักหนาแน่นอยู่นะ มามาไม่ต้องอะไรมากมาย ถ้ามันจะแซ่บเฮ็ดจั่งใดมันก็แซ่บนำพี่น้อง ถ้ากินข้าวบ่แซ่บต่อให้อาหารเลิศหรูมันก็บ่แซ่บ เว้าอีกก็ถูกอีกแบบเป็นใหญ่น้อยบัดสิว่าเด้เนาะ ปะปะปะลงมือกินข้าวจ้ะ จ้า ลุยกันเลยจ้า อืม แซ่บแท้แซ่บว่า อืม ป่นไก่นัวๆ จะเป็นไก่ต้มไก่นึ่งไก่ทอดไก่ย่างไก่อบ กินเหลือก็มาป่นได้จ้ะ ใส่ปลาแดกบีบมะนาวใส่ขิง แซ่บอีกคือเก่า บักเขือก็หวานดีรอบนี้ ป่นไก่ใส่ขิงมันสิเข้ากัน อืม <laughs> มื้อนี้บ่ต้องแปลกใจเห็นใส่เสื้อดำ ไม่ได้ไว้ทุกข์ให้ใคร สิฟ้าวกินนี่มันหยังเด้อ สิไปหาค่าแพมเพิร์สให้ปังปอน ปังปอนส่งข้อความมาเมื่อคืนนี่ว่า แพมเพิร์สเหลือสองห่อได้แม่ โอเค ลูกโทรมาแม่ก็ได้รับจอบ กินแล้วก็จะไป ได้ค่าแพมเพิร์สปังปอน แม่น้อยซื้อแพมเพิร์สให้ปังปอนนะ เดี๋ยวนี้นะ ซื้อที่ละสามลัง เงินห่อเด้ลัง ลังหนึ่งสี่สี่กล่องใหญ่เออ หนึ่งลังใหญ่มีสี่ห่อใหญ่ ลังหนึ่ง เก้าสิบกว่า เก้าสิบกว่าผืนเก้าสิบกว่าแผ่น สั่งแต่ละที่สั่งสามลังเลย ค่าแพมเพิร์สบ่ ข้างละสามพันกว่าบาท ส่งฮอดบ้าน สั่งตรงจากโรงงาน ประหยัดกว่ากันเยอะเลย มีทั้งแบบกางเกง แบบแถบกาวราคาเท่ากัน ประหยัดกว่า เยอะ ถือกว่ากันหลาย ก็มีหลายคนค่ะซื้อตามแม่ไหย่น้อย มันอยากจะแนะนำหมู่ หมู่เรียนนำกันมาแต่น้อย คนบ้านเดียวกัน แม่แกติดเตียง แต่ก่อนแกก็ซื้อทีละถุงมันแพง บอกให้เพื่อนซื้อแบบนี้ก็เลยติดต่อให้ เดี๋ยวนี้นางซื้อตลอด ของหมู่น่ะสิ เดือนละห่อเอาเดือนละเดือนละกล่อง มันก็ ลางเทื่อก็เดือนกว่า คุ้ม กล่องหนึ่งก็ พันเก้าสิบบาท พอดีโชคซอย ลูก <laughs> อีปอนส่งข้อความมาเมื่อคืน แพมเพิร์สเหลืออยู่สองถุงเด้อยาบอก โอเคแม่บ้าง เตือนน้ำมื้อเช้ามา เทวดาเป็นใจ ได้จบ จังได้รถเมล์มา พ่อใหญ่สิไปส่งไม่ได้ว่าบ่ต้องหรอก ข้อยไปรถเมล์ก็ได้ แล้วเวียกแล้วข้อยอาจสิเฮ็ดธุระอย่างอื่นนำ บุญมี อืม บุญดีมีเส้นค้ำ <laughs> บ่ซั้นก็ ตกอีกสามพันกว่า จบมื้อนี้ก็พอดี เติมแน่ เติม เติมเพิ่มเข้าไปหน่อยเดียว หลังจากไปรับจ๊อบมา เดี๋ยวก็สิได้โอน ให้เบบีโอนเข้าบัญชี บริษัท เพื่อจะได้ส่งแพมเพิร์สต่อ บีบีเฮ็ดงานก็โอ้ย รุ่นไล่วัน ยามมันปวงมาแต่ละเทื่อแม่ก็โอ้ย กูปวดหัวนำ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วค่ะ ไม่ไหวก็อดเอา ทุกงานมีปัญหามีแรงกดดันหมดละ ถ้าผ่านจังสิได้บรรจุเนาะ สู้ไปอีกฮอดวันที่สามสิบเอ็ดมีนา ไหวบ่ไหวก็ต้องไหว ช่วงนี้แม่กับสังขารก็แย่ มีนัดกับหมออยู่เด้อวะ ต้องดูแลตัวเองนะ ธรรมดาเนาะเฮ็ดงาน เจอคน เจอคนหลากหลายประเภท เฮ็ดงานบริการ มันก็ย่อม มีแรงกดดัน มีนู่นมีนี่เป็นธรรมดา ลูกร้อยพ่อพันแม่เนาะ แม่เลยว่าขนาดแม่เฮ็ดงานในร้านอาหาร แม่ก็ยังเจอสารพัดลูกค้า ข่อยก็ตกใจเนาะมาทางหลัง เอาแค่นี้สักก่อนค่ะพี่น้อง รถไก่ซื้อมาเรากิน